คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่หืมนะคะ แต่หืมนะคะ
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีนะคะ แต่นะคะ
โอ้ยถ่ายไปดังหนังบ้างเนี่ย เจ๊เธอ
นักเรียนเตะนอกมันจิคุบนอก
หมอลำเดือนเพ็ญเดือนเพ็ญเด่นดวงเด้อค่ะ
มาหายาย
อันนี้
สวัสดีค่ะ
เออ
ตอนนี้มีหลานแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้
อืม
ลูกก็3 คนแล้วหลานก็2 คน มื่นหลานก็ได้แต่ละมือละเว้นคนละเกี่ยวหญ้าให้งัว <laughs> หลานตก
เฮ็ดหยังอยู่เนาะจ้า
โอ้ยพาหลานมาเบิ่งป่า
โอ้ยตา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 ย
เอ้า
หนูไม่ต้องเดินมา
ไม่ต้องเดินมามาหายายมา
ไปหายายไปแม่ก็จะไปหายายนั่นแหละ
พาหลานมาเบิ่งป่าดิเดี๋ยวนี้พี่น้อง
อืม
บ่อยู่ซื่อๆดิ
ป่าเลี้ยงป่ายังแน่จ้า
โอ้ยก็มีป่าดุกป่านิลป่าขาวป่าเค็ง
เนี่ยนะพลอย
มีหลายป่าอยู่
อันแฟนคลับอยากให้ร้องเพลงอัดคลิปร้องเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะให้ฟังหน่อย
อ๋อ
สักหนึ่งผลงานเพลง
เอาตอนฮุบเลยเนาะ
เอาตอนฮุกจ้า
เอานะพลอยมาเต้นกับยายก่อน คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่หืมนะคะ แต่หืมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ